ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวค่ะ สวยหล่อกิ่งทองใบหยก อดีตเกิร์ลกรุ๊ปสาวควงแขนแฟนหนุ่มถ่ายพรีเวดดิ้งหวานฉ่ำ อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมา 2 ปีระหว่างอดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปอย่างแนนนี่ภัทรนันท์ดีรัศมี หรือแนนนี่โกริเบอรี่ ถูกแฟนหนุ่มเทรนเนอร์มาดเข้มปวีณทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางโรงหนังท่ามกลางบรรยากาศเพื่อนสนิทร่วมทำเซอร์ไพรส์กับฝ่ายชายอย่างอบอุ่น ล่าสุดแนนนี่โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งกับแฟนหนุ่มปวีณสุดหวานชื่นมื่นผ่านอินสตาแกรม บอกเลยค่ะว่าแต่ละภาพนั้นดีงามพระราม 8 เลยจ้า ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก แค่พรีเวดดิ้งยังสวยอลังการขนาดนี้ อยากเห็นบรรยากาศงานแต่งแล้วสิอีอี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บนิวส์กดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บนิวกันด้วยจ้า